Over Top Up สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนและที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า 5 ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกงเติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับไปจัดกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะเอาแมตช์สุดมันสุดเดือดนะครับที่ผมเจอกับ TikToker คนไทยนะครับโอ้โหซึ่ง คนนี้เขาเดือดจริงๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในเกมจะเป็นยังไงนะครับอันดับเขาประมาณ600กว่าๆนะครับอันดับที่ผ่านมานะฮะซึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้เขาอยู่อันดับเท่าไหร่ตอนที่ผมเจอนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นคนที่เล่นเก่งมากๆอีกคนหนึ่งเลยนะครับ ก็จับคู่แป๊บหนึ่งนะครับผม ก็ผมอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปที่ผ่านมานะครับหลังจากกลับมาจากกระบี่นะแต่ตอนนี้ผมจะเริ่มกลับมาทำแบบ เต็มที่เหมือนเดิมแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ รีวิวโค้ชอมรินนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีรีวิวโค้ช อื่นๆอีกนะครับ หาแผนมาแนะนำกันนะครับอันดับที่ผ่านมาของเขานะครับสูงสุด676นะครับโอ้โหก็ ผมเคยขึ้นไปถึงตรงนั้นนะแต่ว่ายืนอยู่ไม่ไหวนะครับก็เล่นต่อก็แพ้แล้วก็เลยลบ30แล้วก็พอตามคืนก็แพ้ไปกว่าเก่านะครับ <laughs> หนักกว่าเก่าอีกนะครับผม ยิ่งเล่นยิ่งแพ้นะครับถ้าแพ้ต้องพักก่อนนะครับอย่าไปฝืน ชะตานะครับแต่จริงๆตอนที่ผมเล่นตอนที่ผมอัดคลิปผมไม่รู้นะครับว่าผมเจอกับอันดับ600กว่านะครับ ก็เลยไม่ได้ เน้นแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสกับการเล่นมากๆนะครับ มาโหนักเตะคล้ายกันมากนะครับของเขานี่คู่หน้าจะเป็นทางด้านของรูเมนิเก้กับเอโต้นะของเราเป็นเอ็มบัปเป้กับรูเมนิเก้นะครับคู่หลังก็คล้ายๆกันนะครับแค่เปลี่ยนจาก อาราโคนะ ครับเป็น
Oh, what a sight this is. A beautiful evening and the promise of a match that will really get the juices flowing.
ทางด้าน ของ ใครวะเมื่อกี้ นี้ เนต้านะครับนะครับนึกไม่ออก
The San Siro for nigh on a century, Milan's power base, the ultimate status symbol of their glorious history.
มาครับเริ่มเกมครับฝั่ง เราจะเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ก่อน ครับรูเมนิเก้ครับจากซ้ายไปขวาครับไป ทำที่โรเบโตคาร์ลอสเข้าในมา
So it's away we go then.
อันเดรเปโลครับจ่ายติดครับเองได้ที่วีรา สวยพลิกมาเน็ตเวด
And here's Nedved.
ไหลเอาข้างมาฟิ ลิปลาม
Lahm looking to hit the byline here.
ยึกหนึ่งทีแล้วไหลเลียดมาโอ้โหแต่ว่าโดนบล็อกไม่ได้ครับ เป็นเกมสวนกลับของทางด้านของ
This is the time you need that pace.
เสื้อขาวบ้างครับ
He's got away.
ซามูเอลเอโต้ครับโอ้โหความเร็วของเอโต้ไปเลยครับเอ โต้แต่ว่ายังมีตูรามเข้า
Showing good feet.
มาแล้วบอลถึงฟิลิปลามเปิดเข้าหัวลุมๆโอ้โห
Lahm has it out wide and in space.
headshot ไปก่อน 1-0 ครับโอ้โห
Well, talk about a real rude awakening.
โดนไวครับเกมนี้
It's Almost as if the defence saw nothing coming.
แต่ไม่เป็นไรครับยังมี เวลาครับ
They just didn't anticipate.
TikToker นะครับ
On heels rather than toes.
TikTok PES Mobile King นะครับนี่ชื่อของเขานะครับโอ้โหไอ
Devoid of any complexity, but boy was that certain.
คนเก่าครับตาต้าโมบาย ผมยังสู้ไม่ได้เลยนะ
Well, I don't think he could have asked for a better ball in there, Peter.
ครับอันนี้มาเจอ TikTok King อีกแล้วนะครับ
All he had to do was get in position.
แล้ว ตัดได้ครับตุลาม จ่ายมาเมื่อติดที่พทิเวร่า ครับแล้วโดน
I doubt very much that this was in the script.
สวนขึ้นมา ทางสเมริโตอีกครั้งหนึ่งเอโตวิ่งควบมามีอารา
He is through here.
โควิ่งตามแต่ว่าวิ่งตามไม่ทันครับตัวเองเป็นประตู เซฟไว้ได้ครับ
And he was there to get a vital touch.
จไมเคิลนะ ยังป้องกันลูก
Eto'o really must be thinking what he has to do to score there.
ยิงของเอโต้ไม่ได้ ครับ เมื่อกี้นี้ผมกะวิ่งไปดักแล้วนะครับแต่ว่า ยังยิง ถึง ประตูได้นะ
Milan with their first corner, the first in the game for either side, actually.
ครับ ผา เวนเวจะเป็นคนเปิดครับเราเปิดเข้ามาข้างใน มงสกัด
He's gone looking for safety.
ได้ที่ตุลาม เป็นทางด้านของเอ็มบัปเป้เบียดได้ครับแล้วไหลมา ที่เน็ตเวด
And now a sudden chance to counter.
ออกมาลูมิเนเก้กระชากไปก่อนครับแล้วเน็ตเวดอยู่ตรงนั้นโอ้โหแล้ว
Oh, that's fabulous. Bit of a communication breakdown there, it seems.
ส่งช้าไปนิดนึง ครับ จังหวะที่เน็ตเวดมันวิ่งแซงอยู่ผมไม่จ่ายครับพอผม
Really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little sooner.
จ่ายเน็ตเวดมัน กระตึกลง มาแล้วนะครับคือมันถอยลงมา แล้วนะ
And
ก็เลย
just maybe there he overdid it slightly and should have released it because the support was arriving quickly.
ไปอยู่หลังของ แบ็คนะครับก็ทำให้เสียบอลไปครับ ขาลอยกลับไปไม่ได้ขึ้นหลังก่อนครับ ตุลามสวยโอเคเซตบอล
And it's Roberto Carlos.
กันอยู่ด้านข้างครับ โรเบโตคาร์ลอสไหลออกข้างมาริคาโด
Interesting ball.
double touch หนึ่งทีครับแล้วลองยิง ตอนแรกจะส่งครับพอส่งแล้วมันส่งไม่ได้ครับ
A reprieve, albeit perhaps momentary.
ก็เลยยิงดูครับแต่ว่าลืมปั่นครับทุกคนถ้าผมปั่นเมื่อกี้นี้ได้ลุ้นกว่านะครับไหลมาอีกทีหนึ่งที่กาก้าครับ
Milan are behind here, despite their domination of possession.
กาก้ามีความคล่องครับไปครับ skill momentum dribbling momentum dribbling ฝากมาเน็ตเวดเน็ตเวด double แล้วเน็ตเวดกดเสาแรกโอ้โหก็ยังติด
Kaká will not want to lose out here, not against the
เซฟครับ
And he has kept it out
เราก็
somehow. Nedved actually didn't do an awful lot wrong, to be honest.
ไม่ได้ ปล่อยเขาบุกอยู่ฝั่งเดียว ครับเราก็มีบุกคืนบ้างยิงบ้างครับแต่ว่า ยังดีไม่พอที่จะเป็นประตูครับ จังหวะนี้ เปิดยัดเข้าไปด้านในขึ้นโขกวีล่าไม่ได้ครับกาก้าเก็บไม่ได้
Nesta clears it away.
บอล อยู่ที
Milan have the chance to go the other way.
่ อเล็กซานโดนี่หว่านะครับอเล็กซานเดอร์ส่งอเล็กซานโดรเดลเปียโรนะครับผม คล่องจัด ครึ่งไปครึ่งมาครับแล้ว
Roberto Carlos.
นี่ครับจะดักได้ที่
Oh, good read. He read that really well and stopped it.
ราโค ครับ แล้วเป็นบอลสวนกลับมาถึงลูมิเนเก้ลูกนี้หักเข้าในลูมิเนเก้
Looking for the runner. The ball is loose and the chase is on.
ตุลามครับยังมา แซะบอลไปได้ครับแต่ยังได้อยู่ไปครับโรเบโตคาร์ลอส
Thuram defending his corner stubbornly, stood up very well to his man.
เข้ากลาง มาให้ถึง กากาม้วนมาลูกนี้โอ้โหแม่งเฮ้ยดูดิเขายังตาม
That is lovely.
ตื้อเขาดักทางผมได้หมดแล้วทุกคน
Looking to set free a runner.
เขาอ่านเกมเขารู้ว่าผมจะม้วนเข้านะครับเขาก็
Seedorf.
วิ่งดักวิ่ง
They've got to make this nice and quick.
ดักนะครับเขาไม่ได้วิ่งตามหลังนะครับ
He's picked his way through.
เอาเฮ้ยเอาหลุดเฉยครับ แล้วไปทางด้านของรูเมนิเกโอเคครับฟิลิปลามยังตามไป
Rummenigge.
สกัดไปได้ครับโอ้โหนิดเดียว
Cleared without complication.
ตั้งสวยครับกาก้า
Kaká Puts his foot on the gas.
กาก้าเลี้ยงกินแดนไปก่อนครับ เราไหลช่องนี้มาเอ็มบัป
Oh, beautifully shaped ball.
เป้ คืนมาโอ้กาก้าไม่ถึงครับโดนสกัดไว้ได้ครับ
And they can counter here.
แล้วเหมือนจะ จบครึ่งเวลาแรกหรือเปล่าเอาแล้วชิบหายแล้วครับจานเป่าจาน
He's gone forward. Eto'o.
เกินมา 2แล้วนะ
Eto'o proves just a little bit too strong.
จา
Can he get it through?
นมันเกินมา 2มัน 3แล้วนะ3นาทีแล้วนะเอ้ยเกินไปเปล่าจาน4นาที5นาทีหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหแม่งกว่าจะเป่าจบมันกะให้
Lahm delivers.
เขายิงได้เลยหรือไงเนี่ย
Referee's had a look,
จาน
and he's blown his whistle for half-time.
โอ้ ก็จบครึ่งแรกไปที่ 1-0 ครับแต่
So there we are, half-time. Both teams head into their respective dressing room, and while there was a genuine flow about the game, most importantly, there has been just one telling moment.
ว่ารูปเกมยัง สูสีกันอยู่นะครับ โอ้ต้องบอกนะว่า มันทันกันจริงๆนะครับสำหรับรูป
It is still very tight here.
เกมนะครับ
The game still up for grabs.
สำหรับในครึ่งแรกนะ ก็สูสีครับ
And the half-time score,
แต่เราเสียประตู1 ประตูนะครับก็
1-0.
ต้องยอมครับ
Well, obviously things are not good, Peter.
ลูกมง จ่อๆอย่างนั้นนะ ครับผมลูมินิเก้
It seems the team were just a bit too busy
แล้วมา จังหวะนี้เดลเปียโร ครับ
playing within themselves,
เดลเปียโรหักเข้ามาหามุมปั่นลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยกู
too tentative. Beauty! Sumptuous finish, an absolute joy!
โดนบิดเคอร์เลอร์ครับโอ้เดล จังหวะนี้ ครับ
Two up and threatening to pull clear.
เปิดกาดหลวมไป หน่อยไม่คิดว่าจะปั่นครับ แล้วไม่มีตัว เข้าบอลตรงนั้นเลยก็
Stylish in the extreme, a delicious goal.
เลยเรียบร้อยเลยครับเปิดโอกาสให้ เขาปั่นครับเป็น 2-0 ครับโอ้โดนหนีห่างจา
It's almost poetry in motion, Peter, isn't it?
กอเล็กซานเด
The way he wraps his foot round the ball so effortlessly.
โรนะ ครับเดลเปียโรนะครับผมเชียร์อเล็กซานเดอร์นะครับซานเดอร์นี่มันเป็นอีซักนะครับ
Amazing.
สวย
So that's two now without reply.
อ้าวโอเคครับล้ำหน้าไปครับ โอ้แต่ว่า
We're looking at a very different game now.
เริ่ม ยากครับเริ่มตามคืน
The command has been established.
ยากครับเพราะว่าโดนนำ2 ลูกนะครับแล้วครึ่งหลังแล้วนะครับถ้าเราไม่ได้ลูกหนึ่งเร็วก็ จะ ทำให้เราเสียนะครับเราต้องเปิดเกมรุกสู้ครับ มา
Well, that's the first attempt, Peter, we've seen at one of those
เปิดเกม รุกสู้ไป แล้วจังหวะนี้ โดนสวนขึ้นมา
raking passes just to spread the play.
เอ้า
Face to face with the keeper.
อะไร อะล่ะโคจิบหายแล้วโอ้โหประตูยังเซฟไม่ได้ครับ อะไร อะ
Denied by an instinctive save.
ทำไมมันปล่อยบอลอย่าง นั้นทุกคนขนาด
Eto'o is offering a wry smile there.
ผมวิ่งนำอยู่นะ ดูดิโอ้อะไรวะน่ะ พี่โคจะวางมวยผมเหรอเนี่ย อะไรอะผมงงเลยทุกคน
Milan have their second corner now.
วิ่งนำอยู่นะผมกะว่ายังไงมันต้องได้บอลก่อนนะครับ โอ้ลูกนี้มงสกัดมาครับ เคลียร์ไปได้ครับ
And he's quick to get it clear again.
อย่างทันที่วีร่าครับโอ้วีร่า ขยันจริงครับ
Milan are looking to go forward now.
แล้วไหล ขึ้นมาถึงเน็ตเวดโอ้ไปเองไม่ได้ครับ
Thuram trucked along to that, and that is that.
แต่ยังได้ อยู่ครับแล้วเป็นริ คาโดกาก้าได้ ควบขึ้นมาทางด้านซ้ายครับ
And he's managed to get free.
กาก้าเลี้ยงกินแดงเข้าไปกาก้าตัดเข้าข้างในแล้วกาก้าลองยิงโอ้ยังติดบล็อกครับ โอ้โห
It's anyone's ball now.
กองหลัง ครับยืนตำแหน่ง
There's no doubt it's a long way back, but they can at least give us something to believe the gap might be closed.
ดีจริงครับ ดีใส่ ก้อยขึ้นมา ลูมินิเก้ครับโอ เคอาราโค ลูกนี้ถือว่าใช้ได้ครับลูกที่แล้วเกือบโดนนะครับถ้าโดนนี่คือ ความผิดของอาราโคแล้วอยู่ก็ปล่อยบอลครับโอ้
Nice interception, well timed.
โห วันทูไม่ถึงครับ
And that pass is somewhat less than ideal.
แล้วเป็นลูมินิเก้ มาอีกแล้ววันทูมาอีกแล้วอาราโค โอเค
That was just poor decision-making and a weak execution.
อย่าปล่อยบอลดิ ลูก อย่าเหวออย่าเหวอนะครับตามอยู่เดี๋ยวมันจะห่างเกินไปนะโอ้แล้วจังหวะนี้โดนเข้า2ครับ
Fiddles it through.
แต่ยังเก็บ ได้ครับ
Yeah, that's top defending in preventing him turning, which can open up many possibilities.
จริงเกมรูป เกมค่อนข้าง สูสีนะ ครับแต่ว่าโอ้โหดูจังหวะ โดนกระแทกลูกนี้ครับโอ้ ตุลามครับ
Whistle's gone, that's foul.
เข้าถึงเร็วมากครับ หน้ากรอบนี่ก็ กันยากแล้วนะครับ ฝั่งเขาก็เปลี่ยนตัวครับเราจะเปลี่ยนลูมินิเก้ออกบ้างครับใส่มาทางด้านของการาเบลครับโอ้โหดูดิแผงหลังนี่คือชุดเดียวกันเลยนะครับทุกคน เกมรุกก็เหมือนกัน1ตัวนะครับเกมกลางรุกก็เหมือน1ตัวกลางรับก็เหมือน1ตัวนะครับก็คือแบบ คล้ายกันมากครับแต่แค่เป็นคนละสไตล์แผนนะของเขาเป็น long ball counter นะครับของผมเป็น quick counter นะครับซึ่งข้อได้เปรียบผมก็คือเกมรุกจะสวนไวกว่านะครับส่วนเกมรับผมก็จะหลวมกว่านะครับฝั่งเขาก็เกมรุกอาจจะขึ้นช้ากว่าแต่ว่าเป็นบอลยาวที่ได้เปรียบนะครับอาจจะแทงช่องหรือว่าอาจจะ
We have got changes here from both sides, in fact.
จ่ายบอลยาวๆได้เปรียบกว่าแต่ว่า เรื่อง เกมรับเขา
Well, Peter, I don't think there's anything tactical or injury-related here.
นี่ดีกว่าผมแน่นอนนะครับเพราะว่า มันเรายืนต่ำ กว่านะครับตัว
I think it's just all about the push for a goal now.
ทางด้านของ quick counter นะครับเวลาเล่นเกมสวนกลับ นะครับกองหลังมันจะขยับขึ้นหน้านะครับมันก็ทำให้
So the perfect chance to get one back.
เหมือนกับว่า หลังมันลอยเวลาถ้าเราโดนตัดบอลจากตรงกลางสนามนะครับมันจะโดนสวนเร็วนะครับ โอ้โหลูกนี้เปิดแรงเกินไปครับ
Ball.
กดไม่ลงครับแต่เป็นเม สซี่
He went for the corner.
มันปั่นง่ายกว่านะครับเพราะว่าไม่รู้เพราะอะไรนะแต่ว่าพอปั่นแล้วมันจะแบบ ลูกมันมุดกว่านะครับกาเลเบลปั่นแล้วลูกพุ่งมากนะครับต้องปั่นเบาๆนะครับ หรือไม่ก็ต้องยิงไกลๆอ่ะกาเลเบลอ่ะ กำลังขามันเยอะนะครับ
And it's Pirlo.
สวย ไปครับกาก้า เด็ดมาสวยครับ
Roberto Carlos.
โรเบโตคาร์ลอสครับคาร์ลอสลองงัดข้ามฟากมาให้ลุงลุมครับโอ้เอ้ยเบลนี่หว่านะครับเปลี่ยนลุงลุมออกไปแล้วนะครับ
Kaká is there and he can get that clear.
แต่ว่าโดนสวนกันมาโอ้กาเลเบล
Oh, they can break here.
ครับเบลไหลออกมา ด้านข้างให้ที่เมสซี่ครับแล้วเป็นทางด้านของตูรามครับวิ่งมาประกบไว้ก่อนครับโอ้โห
Played out to the right. Messi engages, forces him off the ball.
จานจบเลยลูกนี้โอ้โห แล้วเป็นเบลโอ้หลอดม่วงหลอกแล้วก็
And this is Bale.
double touch เต็มหลอดครับโอ้
More and more and more.
จังหวะแบบเมื่อกี้เนี่ยคือผมถึงบอลแล้วทำไมผมถึงโดนแย่งกลับไปวะ ทุกคน
And they are pulling clear here.
โอ้โห เกมรับผมเกมนี้รู้สึกว่าสู้ไม่ได้นะ
That is so good, such sharp skills
ครับเกมรับผม เสียบอลง่าย เกินไปครับโอ้และจังหวะ
and such a delicious finish.
นี้โดนตัดอีกแล้ว ครับ
Yeah, he gets top marks for that finish.
คื
I honestly thought his odds weren't that good.
อตอนนี้ ผม โลกแล้วผมต้องการที่จะเอาประตูคืนนะครับแต่ว่าจริงๆมันแพ้แล้วนะครับเพราะว่า มันเหลือนาทีไม่เยอะแล้ว
When the manager corner in,
แล้วก็โดนปั่นลูกนี้โอ้โหเกือบเข้าไปครับ
he was certain to score.
แต่ผมขอแค่ตีไข่แตกนะผมไม่กดออกหรอก
It is an inexplicable miss.
เราต่อให้ผม แพ้5 ลูก
Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
4 10 ลูกผมก็ไม่ กดออกนะเพราะว่า ผมรู้สึกว่าการที่เราได้เล่นกับคนเก่งเราจะเก่งขึ้นนะครับ อย่าไปกดยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับผม ขอแค่ได้ยิงเขาสักลูกหนึ่งอะถ้าเราเจอคนเก่งอะจริงป่ะ มันก็
Pirlo spots it
complete แล้วนะครับเพราะว่าเขาเก่งกว่าเรา
and intercepts.
เราก็ยอมรับได้นะครับแต่ว่าถ้าเขา
Good spot, he's seen the run. Now it's Bale.
เล่นแบบกวนประสาทอะไรเงี้ยผมไม่ชอบนะครับโอ้โหเกือบโดนอีกลูกนึงครับ
Just Keeper's got his work done.
ขอแล้วขอ คืนลูกหนึ่งแล้วกันนะครับต่อให้ผมโดนนำ
Milan were again presented with an opportunity to break
ขนาดนี้มัน ไม่มีเวลาใน
and looked very, very threatening.
การพลิกกันมาชนะแล้วนะครับแต่ก็ ขอตี ไข่แตกแล้วกันขอ
Milan have their third corner.
ไม่เกมศูนย์ครับ
They've played it short.
ไหลสั้นมา กาเบลครับ เบลพลิกมาไหลเข้ากลางก็ตัดได้ที่โรเบโตคาร์ลอสครับ
That's just playing it safe and simple.
เอ็มบัปเป้วิ่งไม่ทันครับโอ้เกมรับเขาเหนียวแน่นเหลือเกินนะครับ
Thuram.
ยงตุลาม พาทริกวีไลครับโอ้ไหล
Oh, what a ball he's in here!
มาวันทูมาถึงกาเลเบลครับตัดได้ที่โรเบโตคาร์ลอส แล้ว ยังไงยังอยู่อีก
Well, the moans and groans from the stands now are very audible.
โอ้โห เมสซี่ครับ
Threads one in.
ลามเมสซี่ เมสซี่จิ้มมาลูกนี้สวยขอเพนี้ขอสักลูกนึงเถอะ
Roberto Carlos did just about enough to come out on top there.
ไหลมาถึงริคา โดกาก้าครับ กาก้าวิ่งควบไปก่อน
Neither party
เอาทด6 นาทีครับแล้วกา ก้าวิ่งตัดในเข้ามากาก้าตัดเข้ามาแล้วกาก้ากดหลอดมงโอ้ติดบอลอีก
overly willing to compromise.
แล้วโอ้โห
Oh, the ball's run loose here.
แล้วยังอยู่ครับกาก้าโอ้ไหลมาก็ไม่ผ่านครับติดที่ฟิลิปลาม อ่ะยังได้ที่
Whatever he had in mind, that was not.
แล้วไหลมาเอ็มบัปเป้ครับโอเคครับผมโอ้โห
Sticks it away!
มันดีใจที่ สามารถตีไข่แตก
Another moment of magic, a real wow moment.
ได้นะครับโอเคแล้วผม complete แล้วนะครับผม
That's what he lives for, Peter.
แพ้ก็ไม่เป็นไร
Not a lot more to add.
ยิงได้ แพ้ชนะมันเป็นเรื่องปกตินะครับอย่าไปซีเรีย สนะครับแพ้เล่นใหม่นะถ้าเจอคนเก่งๆก็
So, just a consolation, or is there a way back from here?
ดีทำให้เราเก่งขึ้นด้วยอาชีพหายแล้วกาก้าโอ้โห สังเกตทุก คน
Taken with style!
เวลาเกมรับของผมนะ
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
quick counter กองหลังมันจะยืนลอยขึ้นมาติดกับ กองหน้าฝั่งตรงข้ามนะครับแต่ของเขาอะตอนนี้ผมหลุดไปกาก้าที่ยิงแล้วติดบล็อกเห็นปะกองหลังเขายืน
That's that, the end.
ต่ำนะครับมันก็ทำให้เกมรับเขาดีกว่านะ
Milan suffer a humiliating defeat, and if that weren't painful enough,
ครับ โอเคผมก็แพ้ไป 4-1 นะครับแต่ก็เป็นเกมที่ สนุกนะครับถือว่า เราได้เห็นเทคนิค
there's all the analysis and scrutiny to come.
อะไรหลายๆอย่างของฝั่ง ตรงข้ามในการเล่นนะ ครับ
It was a poor show all round.
ก็
How do you look back on the game then, Jim?
ถือว่า ผมอายไหมผมไม่อายนะครับผมแพ้เป็นเรื่อง
Milan desperately failing to impose themselves on the game.
ปกติอยู่แล้วนะครับทุก คนนะมันแพ้อยู่แล้วแต่แค่ไม่ได้เปิดเผยว่าแพ้ใครนะครับผมแพ้มาหลายคนมากๆก็มีคลิปที่แฟนคลับอยากให้ลงที่ผมโดนแฟนคลับยิงมา
The
3-1 นะครับก็ผมก็อยากลงนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำเป็นคลิปคอนเทนต์อะไรแบบ ไม่รู้ว่า ลงไปแล้วคนจะชอบดูไหมนะครับโอเคก็คนนี้เขาเก่งจริงนะครับก็ต้องยอมรับเขานะครับโอเคครับผมชอบก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับไปเจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับตึงจริงตึงอาจังนะครับผมคนนี้นะครับผมไปครับ